เลียนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์ตอนนี้คุณพวรรณอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลัคนาและคุณปิยเกียรติค่ะ
ครับแนวโน้มทองคำในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ
เนื่องจากสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขสำคัญที่จะมีประกาศมาเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขเดิมๆก็คือวันพุธอาจจะมี
ครับ
การประชุมวันอังคารพุธจะมีการประชุมจะมีการแถลงการของนายเบนเบเนเก้ซึ่งอาจจะแถลงเกี่ยวกับ นโยบายทางการเงินหรือว่าภาพรวมของเศรษฐกิจของอเมริกาที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์ของอาทิตย์นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีการ ประกาศการผู้ขอรับสวัสดิการการจ้างงานส่วนวันศุกร์เนี่ยไม่มีตัวเลขเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตัวเนี้ยวันอาทิตย์นี้ปัจจัยสำคัญหลักๆน่าจะอยู่ที่วันอังคารกับวันพุธแล้วเราเชื่อว่าถึงนายเบนเบเนเก้จะมาแถลงการออกมาเนี่ยก็เชื่อว่าไม่น่าจะมี QE3 เพราะว่าจะมีการประชุมของ FOMC ซึ่งเป็นการประชุมใหญ่ในวันที่ 31 ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวไฮไลท์มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าอังคารกับพุธอาจจะมีการแข่งตัวบ้างแต่คงจะไม่เยอะกรอบของสัปดาห์นี้เราก็มองว่าน่าจะแคบกว่าสัปดาห์ก่อนๆนะคะ
ครับ
เราให้แนวต้านของสัปดาห์อยู่ที่ 1,610 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่ 1 ต้านที่ 2 อยู่ที่ 1,640 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่ 2 ส่วนแนวรับเนี่ยเรามองอยู่ที่
ครับ 1,500 ใช่ไหม
1,575 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่
ครับ
1 รับที่
ครับ
2 อยู่ที่ 1,550 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับที่ 2 กรอบสัปดาห์นี้เรามองค่อนข้างแคบนิดนึง
ครับ
ถ้านักลงทุนที่สามารถมองปัจจัยทางเทคนิคได้เนี่ยมันจะเริ่มเป็นชายธงสังเกตได้ว่าหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ก่อนหน้านู้นเนี่ยไฮอยู่ที่ 1,640 อาทิตย์ถัดมาไฮอยู่ที่ 1,625 อาทิตย์ที่
ครับ
และอาทิตย์ที่แล้วไฮอยู่แค่ 1,600 เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นชายธง
อืม
ถึงแม้กระทั่งแนวรับเนี่ยก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเบรกซีกใดซีกหนึ่งก็จะเห็นความชัดเจนของทิศทางทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนของสัปดาห์นี้ก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ลงทุนในกรอบค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะในส่วนของ กระแสของ QE3 เนี่ยนะครับก็มีสมาชิกของ FOMC หลายรัฐออกมา โต้แย้งกันระหว่างจะมี QE หรือไม่มี QE ตรงนี้คุณพวรรณมองว่าที่สุดแล้ววันที่31จะมีความชัดเจนเรื่องนี้ไหมครับ
ถ้าถามดิฉันก็ยังมองว่าต้องรอหลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนต่อไปในเดือนพฤศจิกายน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นการเล่นข่าวเพื่อให้
ค่ะ
ตลาดทุนมีการแกว่งขึ้นลงบ้างเท่านั้นเองอาจจะมีไฮไลท์เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีข่าวอะไรเป็นพิเศษก็อาจจะ
อืม
เหมือนกับ เอาเข้ามาเป็นระยะระยะ แต่เชื่อว่าในระยะอันใกล้นี้ไม่น่าจะมีถึงแม้กับการroll over ของ Operation Twist ก็เหมือนกับจะไปรับข่าวตอนที่หลังเลือกตั้งประธานาธิบดี เพราะว่า roll over ไปจนสิ้นปีอะค่ะ
ครับแต่หลังๆนี่สังเกตได้ว่าตลาดเองก็ไม่ค่อยจะ กระเตื้องรับกับข่าวนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ก็มาบ่อยจนนักลงทุนแทบจะคาดการณ์กันได้แล้วว่าจะไม่มีอะค่ะ
อ๋อครับผมครับผมนะ
อืมค่ะ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีข่าวอะไรพิเศษ
ฮะ
เพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้เชื่อว่าคงจะอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ
ครับแต่ว่าพอมันขึ้นมาเป็นชายธงนี่ก็ต้องดูว่ามันจะระเบิดขึ้นหรือจะระเบิดลงอะนะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีข่าวใหญ่ๆมาสักข่าวสองข่าว ซึ่งตอนนี้ข่าวซึ่งจะต้องระมัดระวังก็คือข่าวทางด้านอิหร่านว่าจะมีการปิดช่องแคบไหม อันนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนทางซีกของยูโรโซนก็จะมีปัญหาเรื่อง เท่าที่นักวิเคราะห์หลายหลายค่ายมีการประเมินมา เพราะว่าน่าจะมีปัญหาหลักๆ เรื่องแต่ละแบงก์ของในยูโรโซนจะมีปัญหาด้านสภาพคล่องของการเงิน เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าจะมีข่าวอะไรใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการ downgrade ใหญ่ ๆ หรือว่าการขอรับสวัสดิการเพิ่ม อันนั้นต้องมาดูค่ะ
ครับในส่วนของจีนแหละครับหลังจากที่เปิดเผยตัวเลขสำคัญออกมา
ค่ะ
ในวันศุกร์ที่ผ่านมานี้จะมีผลต่อทองคำขนาดไหนครับ
ของจีนโดยส่วนใหญ่ถ้ามีการประกาศออกมาก็จะรับข่าวสั้นๆ แล้วก็จบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นนัยยะหลักสำหรับนักลงทุนทองคำอาจจะเป็นนัยยะหลักสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นทางภาค Southeast Asia มากกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับกรอบวันนี้ก็คือ111610เป็นแนวต้านแล้วก็1575เป็นแนวรับนะครับ
1550เป็นรับสุดท้ายค่ะ
โอเคนะครับขอบพระคุณครับคุณพวันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับจาก YLG Bullion International ครับ